ไทยเราชนะนะครับ
จิระศักดิ์ครับ
ก็ถือเป็นความประทับใจของวงการตะกร้อไทยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กีฬาตะกร้อมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมาหลายๆคนแล้วครับผมอยู่กับสิ่งตรงนี้ตั้งแต่เด็ก มันก็เหมือนค่อนชีวิตผมแล้วครับตั้งแต่รู้จักโตขึ้นมาก็อยู่กับตะกร้อทุกวันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้เลย สวัสดีครับผมพันจ่าเอกจิระศักดิ์ ผักบัวเงินนะครับตำแหน่งตัวทำครับ เริ่มทีแรกก็ด้วยความที่เติบโตอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วพ่อเล่นตะกร้อโดยที่แรกอยู่แล้วเขาก็สอนให้เราเล่นเริ่มเล่นตั้งแต่เด็กครับประมาณ 8-9 ขวบก็มีพ่อนี่แหละครับเป็นคนคอยทั้งเป็นโค้ชแล้วก็เป็นคนสอนพอจบประถมปุ๊บพ่อก็จะให้ไปเรียนต่ออยู่เข้าแบบสายกีฬาโดยตรงเข้าโรงเรียนกีฬาอย่างนี้เลยไปไหนพ่อก็ พาตามไปดูด้วยตั้งแต่เด็กผมก็เห็นพ่อ เท่ดีก็ มันก็แบบซึมซับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มันเป็นกีฬาที่เล่นยากมากเลยนะครับแต่ก็ชอบเสน่ห์ตรงนี้ผมชอบการกระโดดฟาดอย่างเงี้ยฮะถ้าถามว่ามันเป็นท่าไม้ตายไหมใช่เลยครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะเล่นเป็นตัวทำด้วยอ่ะอันเนี้ยคือแล้วก็ผมก็ฝึกตั้งแต่เด็ก ผมจะกระโดดเตะใบไม้ก่อน เริ่มระดับเท่าเอวหน่อยต่ำๆก็กระโดดพอได้แล้วก็เพิ่มความสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับคือว่างไม่ได้ครับตอนเด็กเตะยอดไม้เตะอะไรไปเรื่อยครับมันก็ต้องมีเป้าหมายอีกที่พอทำเป็นแล้วเราก็ต้องทำให้มันโดนลูกก็ต้องซ้อมครับซ้อมบ่อยๆ กดดันอยู่นะครับแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองแล้วก็ทั้งทีมเนี่ยมีการฝึกซ้อมเหมือนเราไปป้องกันแชมป์ตลอดอย่างเงี้ยครับพอถึงแมตช์จริงๆแข่งจริงเนี่ยมันยิ่งกดดันยิ่งกว่าเดิมอีกผมว่าสมาธิเนี่ยสำคัญที่สุดณเวลาแข่งนะครับเราแพ้ไม่ได้ด้วยครับมันก็เลยทำให้กดดันมากขึ้นแต่ภายในทีมเราก็จะคุยกันตลอดคุยกันสื่อสารกัน รวมกันอยู่กัน3คนเชื่อใจกันแล้วก็ให้กำลังใจกันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าถ้าอยู่ในสนามนั้นเป็นยังไงแต่เราก็ต้องเชื่อมั่นผู้เล่นในทีมต่างคนเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาก็มีฝีมือของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เวลา มารวมกันปุ๊บต่างคนก็ต่างเข้าใจเกมมันก็เลย สื่อสารกันง่ายแล้วก็ เวลามารวมทีมเล่นในนามทีมชาตินะครับมันก็เลยง่ายขึ้นคือทุกคนในทีม มีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงเลยแหละครับนี่คือจุดแข็งของเรา
ยกไม้ชิดเน็ตเหมือนกัน เนี่ยครับว่า
คู่แข่งหลักๆก็มีมาเลเซียนี่แหละครับน่ากลัวเพราะว่าเขาก็เป็นคู่แข่งกับเราตั้งแต่ นานแล้วครับน่ากลัวเฉยๆแต่ไม่ได้กลัว <laughs> เขาแบบว่าเหมือนถ้าแข่งกับมาเลเซียอย่างนี้นะก็ เขาก็มีฝีมือในระดับหนึ่งอ่ะแต่เราไม่ได้กลัวเขานะครับแต่ว่าเราก็ต้องคล้ายๆแบบ เหมือนไม่ประมาทประมาณนั้นนะครับ
แล้วฟาดครับจิรศักดิ์ครับ
โดยส่วนตัวผมอ่ะผม ไม่ได้มี อะไรที่โดดเด่นเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ว่าเราก็เหนื่อยกับกีฬานี้มาตั้งแต่เด็กเหมือนต้องทำ ทุกวันทุกวันซ้ำๆสม่ำเสมอ พอ เวลามันมาถึงจุดที่เรา ใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กมันภูมิใจมากครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมน่าจะทำตามความฝันของพ่อได้ สำเร็จด้วยนั่นแหละครับคือมันมีเป้าหมายเป็นแรงผลักดัน อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จ
มาที่จิรศักดิ์ครับเรียบร้อยครับขึ้น match point gold medal point ครับ
มันก็เหมือนทุกกีฬาเลยครับต้องขยันหมั่นฝึกซ้อม ทำให้มันสม่ำเสมอมีความอดทนค่อยๆพัฒนาตนเองเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆเอาไว้แล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองถึงเวลาถึงอะไรผมว่ารางวัลของความที่เราตั้งใจตรงนี้ มันก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
ทำให้ทีมไทยครับชนะในประเภททีมเดี่ยวต่อมา
ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญทองครับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31